สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามการถ่ายทอดสดการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เป็นครั้งที่23ประจำวนันอังคารที่17มิถุนายน2568ครับเรื่องแรกก็คือย้ำเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่หรือว่าครมรสัญจรที่จังหวัดพิษนุโลกในสัปดาหนะ์หน้าก็ขออนุญาตเลื่อนไปก่อนนะครับจะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติที่ตึกบัญชาการหนึ่ง ชั้นหาทำเรื่องรัฐบาลครับเรื่องต่อมาครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้รับรายงานสถานการณ์การสู้รบที่ประเทศอิสราเอลและอิหร่านในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้สั่งการให้กับกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กระทรวงแรงงานเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการอพยพหากมีคําสั่งจําเป็นนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการประสานงานกับกองทัพไทยโดยเฉพาะกองทัพอากาศเพื่อเตรียมเครื่องบิน ไปรับคนงานไทยที่ทํางานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลและที่ประเทศอิหร่านด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคณะทํางานจะมอนิเตอร์ตลอด24ชั่วโมงครับสถานการณ์ล่าสุดในประเทศอิสราเอลและอิหร่านครับยังไม่มีรายงานว่าคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบกันกล่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้กระทรวงการต่างประเทศโดยเฉพาะสถานเอกอัครราชทูตไทยที่ประจําอยู่ทั้งสองประเทศได้ติดตามสถานการณ์และ,ะรายงานมายัางประเทศไทยโดยเฉพาะ ผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดครับ <c oughs> ขออภัยครับ <c oughs> เรื่องต่อมาครับเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับนับตั้งแต่เหตุการณ28์28พฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนายกรัฐมนตรีได้แก้ไขปัญหาทั้งหน้างานนะครับก็คือบริเวณแนวชายแดนที่มีตั้งแต่7จจังหวัดที่ติดกับประเทศไทยและกัมพูชาครับนอกจากนี้ยังได้มีการประชุมของคณะที่เกี่ยวข้องก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งจะต้องนัดประชุมกันเป็นครั้งๆไปนะครับเนื่องจากประชุมสมชเนี่ยถือว่าเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ดังนั้นครับเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการตั้งครับคณะทํางานขึ้นมา1คณะครับมีชื่อว่าศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับโดยคณะนี้เนี่ยจะประชุมกันและรายงานกันตลอด24ชั่วโมงแล้วก็จะสรุปผลทุกวันนะครับโดยจะมีท่าน,น,นพลเอกนัทพลนาคพาณิช รัฐมนตรีช่วยว่าการ,รกระทรวงกลาโหมครับแล้วก็องค์ประกอบก็ประกอบไปด้วยสภา,าความมั่นคงแห่งชาติเลขาธิการนะครับปลัดกระทรวงต่างประเทศปลัดมหาดไทยปลัดกลาโหมปลัดกระทรวงดีอครับปลัดพาณิชปลัดแรงงานเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงหรือว่ากออมรมนนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีในส่วนของเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาผู้ในการสํานักงานข่าวกรองแห่งชาติผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหานการา์และผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนอกจากนี้ครับยังมีองค์ประกอบอื่นครับก็คืออธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายอธิบดีกรมสารนิเทศอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับและรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยรวมทั้งรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย ก็จะมีองค์ประกอบทั้งส่วนของกองทัพด้วยเช่นเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารผู้แทนของกระทรวงการต่างประเทศครับโดยมีหน้าที่ในการประชุมกันทุกวันนะครับยึดรูปแบบของเหตุการณ์น้ําท่วมกวด็ดีหรือว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งจะต้องอรายงานสถานการณ์ตลอดทั้งวันครับวันนี้จะเป็นการประชุมนัดแรกเวลา13.30นาท,ที่สํานักงานสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับผลการประชุมเป็นเช่นใดก็จะนําเรียนให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบต่อไปนะครับ กับมาที่เรื่องของการประชุมในห้องประชุมคณะรัฐมนตรีมีเรื่องน่าสนใจแล้วก็เป็นที่น่ายินดีสําหรับประเทศไทยนะครับผมก็เป็นคอมอเตอร์สปอร์ตครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นที่เมืองไทยจะมีการแข่งขันระดับโลกมาเกิดขึ้นอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับแล้วก็เป็นรูปธรรมครับที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับเห็นชอบในการเสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถยนต์สุดหนึ่งฟอร์มูล่าวันนะครับแล้วก็รายการ FIA ซึ่งสาพันธ์การแข่งขันรถยนต์นานาชาติหรือ FIA นั้นให้การรับรองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการอนุมัติหลักการนะครับและดาเนินการต่อไปครับในการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามโดยสรุปนะครับสนามการแข่งขันรถยนต์สูตรหนึ่งฟอร์มูลาวันนั้นจะอยู่ในกรุงเทพมหานครครับที่บริเวณสวนแตู่จักรต่อเนื่องไปยงโทษครับต่อเนื่องไปยังสถานี กลางบางซื่อนะครับแล้วก็วิ่งหลังปตาทาเส้นนั้นนะครับระยะทางประมาณ5.7กิโลเมตรครับและก็จะแข่งขันกันทั้งหมดสุสร์อาทิตย์โดยปกติการแข่งขันรถย,ยนต์สูตรหนึ่งนะครับวันสุกเนี่ยนะครับ,รเ,รบเขาจะเป็นการทดสอบสนามหรือว่าเป็นการลองขับวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นการคอลิฟายหรือที่เรียกกันว่า,าการหาตําแหน่งจุดสตาร์ทอันดับ1นึ่งโพซิชันเนี่ยนะครับจากนั้นในวันอาทิตย์ก็จะเป็นการแข่งขันแต่3วันการแข่งขันอย่างเป็นทางการเนี่ยจะบวกลบไม่น้อยกว่า5วันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมทีมการมาศึกษาสนามการมาวัดอุณหภูมิแข่งการเตรียมความพร้อมในแพ็กดอกก็ดีหรือว่าพิสตอปอะไรต่างๆนี่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับโดยเรื่องนี้เนี่ยเป็นมติคอรมอเดิมตั้งแต่23เมษายนปีที่แล้วนะครับปี67ครับที่ให้สํานังกงานส่งเสริมการประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนเนี่ยไปศึกษาความเป็นไปได้ครับและให้การกีฬาแห่งประเทศไทยไปศึกษาและให้กรุงเทพมหานครรุวมการพิจารณานะครับ และให้ในส่วนที่เกี่ยวข้องหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระทรวงคม,มานาคมกระทรวงอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันรถย,ยนต์ระดับโลกแบบนี้นะครับส่วนระยะเวลาที่วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะครับก็คือแข่งขันกันทั้งหมด3วันต่อปีครับเป็นเวลา5ปีครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช2571 ไปจนถึงปี2575ครับเพราะฉะนั้นท่านใดเป็นแฟนขับของฟอร์มูล่าวันนะครับก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เ,น,เนิ่นๆนะครับปี71จะเริ่มทําการแข่งขันในประเทศไทยครับส่วนใหญ่ก็จะแข่งขันสุกเสาร์อาทิตย์นะครับพื้นที่หลักๆอย่างที่ผมนําเรียนครับจตุจักรครับประกอบไปได้วยสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรประมาณ800กว่าไร่สถานีขนส่งหมอชิด2นะครับพื้นที่100กว่าไร่พื้นที่ใกล้กับตลาดนะัดจตุจักรประมาณ240ไร่พื้นที่สวนสมเด็จนะครับที่เกี่ยวข้อง ประมาณสัก163ไร่นะครับแล้วก็มีพื้นที่หลังปตทพื้นที่การรถไฟนะครับจำนวนรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ2,000ไร่นะครับก็ถือว่าเหมาะสมในการจัดก,การแข่งขันซึ่งสมาพันธ์การแข่งขันรถจรยนต์นานาชาติหรือ FIA นั้นเนี่ยก็ได้มาศึกษาความเป็นไปได้ในประเทศไทยหลายครั้งครับย้ำนะครับอีก2-3ปีข้างหน้าประเทศไทยจะมีการแข่งขันระดับโลกซึ่งก็ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันนะครับว่าจะเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลก็ให้การสนับสนุนครับนอกจากนี้ครับยังมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายนะครับจะมีคอนเสิร์ตจะมีการแสดงพิัศการจะมีกิจกรรมมากมายหลากหลายในการในการรถยนต์สตรหนึ่งฟอร์มูล่าวันในประเทศไทยครับและนี่ก็คือในส่วนที่มีการพิจารณากันในห้องประชุมคณะ,ะรัฐมนตรีในวันนี้ครับเรื่องอื่นๆจะให้ท่าน,นรองคารลมพลพรกลางรองโฆษกประจําสํานักนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงในที่ประชุมต่อครับ ขอบคุณครับท่านกศครับสุวบชนทุกท่านครับท่านพี่น้องประชาชนที่ติดตามการถแถลงผลการประชุมข้ามตีนะครับในส่วนของผมเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5ซึ่งวันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็ได้เสนอมาตรการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร,กร,รชาวไร่ไอ้อยนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่สําคัญก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้เสนอให้ข้าตีได้เห็นชอบนะครับผ่าน ขการกันกองคณะที่5คือมีท่านรองพี่ชัยชุนหะวชิระนะครับเพื่อให้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือจูงใจให้แก่ชาวไร่อ้อยนะครับเพื่อรับซื้ออ้อยสดคุณภาพดีนะครับร้อยละร้อยนะครับอ้อยสดคุณภาพดีร้อยละร้อยกรอบวงเงิน5,175ล้านบาทโดยใช้แหล่งเงินทุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือทกอศนะครับโดยได้มอบหมายให้ทาง ระทรวงอุตสาหกรรมพิจารณาเลือกจ่ายให้กับเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐโดยให้ทกศนะครับปรับปรุงข้อมูลค่าจ่ายใ,ในการดําเนินการภายใต้มาตรการสร้างแรงจูงใจแก่ชาวไร่อ้อยในการเก็บอ้อยสดคุณภาพดีอันนี้ก็หมายก็ว่าซื้อใบอ้อยสดนะครับในวงเงินทั้งหมด5,175ล้านบาท เห็นควรนะครับเพื่อให้เป็นการช่วยลดต้นทุนในตาต้นทุนทางการเงินทกศประจําไตรมาสนะครับบวกหนึ่งพร้อมทั้งมอบหมายให้กระทรวงสกกร,รมและธนาคารทากศปรับปรุงรายละเอียดข้อมูลที่หน่วยงานของรัฐที่ต้องการเสนอพร้อมกับขอ,อนุมัตินะครับตามมาตรา27 28นะครับเกี่ยวกับเรื่องพร่ำยัดวินัยการเงินการคลังของรัฐนะครับแล้วก็เห็นควรอนุมัตินะครับให้กระทรวงอุตสาหกรรม จะทำแผนการสนับสนุนให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเก็บอ้อยโดยไม่ต้องเผาหมายก็ว่าการเก็บใบอ้อยเนี่ยเขาไปเผาทําให้เกิด PM 2.5วันนี้นะครับธนาคารกกสก็ได้แจ้งโดยท่านรัฐมนตรีจุรพันธ์อมรรัตนบอกว่าต้นเดือนกรกฎาก็สามารถที่จะนําเงินชําระให้กับทางเกษตรกรที่อยู่ในโครงการนี้ได้นะครับนี่คือวาระแรกนะครับลําดับถัดมานะครับเป็นเรื่องของ กระทรวงอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับในการขออนุมัติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องร่างประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องห้ามตั้งหรือขยายโรงงานผลิตเหล็กเส้นคอนกรีตหรือเหล็กแท่งเล็กเหล็กแท่ง,เล,ทงเล็กนะครับสำหรับเหล็กเส้นคุณภาพสําหรับเหล็กเส้นคอนกรีตเสริมคอนกรีตทุกขนาดทุกท้องที่ในราชอาณาจากักรสาระสําคัญก็คือว่า ขณะน,นี้เรื่องเหล็กนี่ครับมันเป็นเรื่องว่าโอ้ซัพพลายเพราะฉะนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมจึงขอเสนอมาอย่างค่อนตีเพื่อมีมติอนุมัติในหลักการร่างประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องห้ามตั้ง1ห,ห้ามตั้ง2ห้ามขยายโรงงานผลิตเ,ลเ,เ,ตเ,ลเลหเล็กเส้นเสริมคอนกรีตเหล็กแท่งเล็กสําหรับเหล็กเส้นเสริมคอนกรีตทุกขนาดทุกท้องที่ในราชอนะาจักรขยายไปเมื่อ,อไรครับขยายออกไปอีกเป็นเวลา5ปี ตั้งแต่วันที่10มกราคม2568ถึง9มกราคม2573นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นเรื่องคุ้มครองนะครับไม่ให้มีปรากฏการ์โอเวอร์ซัพพลายสำหรับเหล็กประเภทก็เหล็กเหล็กแท่งเหล็กเสริมเหล็กเส้นเสริมคอนกรีตนะครับถัดมานะครับเป็นเรื่องของคอ,อ,อ,อรมอได้เห็นชอบปรับปรุงและขยายระบบจำหน่ายไฟฟ้า ของการไฟฟ้านคะรหลวงนะครับโดยเป็นโครงการปรับปรุงขยายระบบจำหน่ายพลังงานไฟฟ้าระยะที่3ระยะที่1เนี่ยนะครับลงทุนใช้วงเงินไปทั้งหมด7,403.50ล้านบาทนะครับครนี้โครงการนี้เป็นโครงการระยะที่ระยะที่13ส่วนที่2วงเงินทั้งหมดที่ขอมานะครับคือ6 0 7 0 0 6 8 7 8 3 9 0ล้านบาท เป็นเงินกู้ในประเทศนี่ห้าหม0ล้านบาทและเงินของกอฟอนกอฟอนนี่ให้บริการกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการนะครับในพื้นทนีมณฑลเป็นเงินของกอฟอนนี่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสามจุดเก้าศูนย์ล้านบาทกระทรวงการคลังไม่ต้องค้ำประกันเพราะเหตุว่าเป็นรัฐสอิกิจที่มั่นคงนะครับอันนี้ก็คือกรมก็อนุมัตินะครับเพื่อเป็นการขยายโครงการระยะที่สิบสามส่วนที่สองนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องท้อตีได้เห็นชอบนะครับอันนี้เป็นเรื่องกระทรวงมหาไทยเสนอนะครับให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกฟอกอู้เงินในประเทศเพื่อเป็นการลงทุนสําหรับการลงทุนในแผนระยะยาวใน2,567หกแผนงานและงานปีใหม่6,2,500ก็เรียกว่างานลายปีใหม่2,517อีก2งานอันนั้นแผนงานนี้2งงาน รวมวงเงินรวมกรอบวงเงิน9,931ล้านบาทนะครับแผนงานระยะยาวปีใหม่ปีไม่ใช่ใหม่ปี2,567จำนวน6แผนงานและรายปีใหม่ปีรายใหม่ปี2,567 2แผนงานนี้ก็คือเป็นวงเงินทั้งสิ้นนะครับ13,600.600.86ล้านบาท13,600ล้านบาทเศษนะครับมีแบ่งเ,เป็นเงินรายได้ของ กฟผสามพันหกร้อยหกสิบเก้าจุดแปดหกล้านบาทและเงินกู้ในประเทศเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทนะครับแผนงานปีปีละแผนงานระยะยาวใหม่นะครับผมจะอ่านเป็นปีใหม่อยู่เลยปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกสิบเจ็ดจำนวนหกแผนงานนะครับขออนุญาตที่จะสั้นๆก็คือหนึ่งแผนงานปฏิบัติการดิจิทัลด้านสื่อสารและโทรคมนาคมของกฟผปี2567อันนี้นะครับ แล้วก็แผนงานปรับปรุงระบบป้องกันและควบคุมสถานีไฟฟ้าชั่วคราวแล้วก็แผนงานปรับปรุงประสิทธิภาพควบคุมป้องกันสถานีไฟฟ้าระยะที่3นะครับแล้วก็แผนงานจัดหาพร้อมติดตั้งระบบ ok ไฟฟ้าขัดข้องนะครับแล้วก็5แผนงานก่อสร้างสายส่ง115 k v เชื่อมโยงระหว่างสถานีไฟฟ้าเกาะสมุย1แล้วก็สถานีไฟฟ้าเกาะสมุย2 มีรายละเอียดเป็นตัวเลขดีวจะส่งให้นะครับแล้วก็6แผนงานย้ายแนวและงานเปลี่ยนทดแทนอุปกรณ์ในระบบจําหน่ายและสายส่งไฟฟ้าเพื่อความมั่นคงเพื่อเพิ่มความมั่นคงนะครับแล้วก็งาน2ง,งานปีใหม่ปี2อง7นะครับลายรายปีใหม่จํานวน2ง,งานก็คือ1งงานขยายเขตระบบจําหน่ายและระบบสายส่งสําหรับผู้ใช้ไฟฟ้าปี2567แล้วก็งานที่2เป็นงานปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพ จำน่ายระบบจำน่ายแรงต่ําอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งกระทรวงการคลังแล้วก็ก็เห็นชอบนะครับถัดมาเป็นเรื่องของการแต่งตั้งนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการแต่งตั้งที่สําคัญอยู่ขอญาติถแถลงอสองส่วนนะครับการแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒินะครับในคณะกรรมการป้องกันและปราบปร,รามยาเสพติดนะครับก็คือ1แต่งตั้งคุณชาติพงศ์วีรพันธ์นะครับวีรพันธ์แล้วก็คุณอภิชาติเพชรประสิทธ นะครับแล้วก็พันเอกพันศึกอนันตพงศ์อันนี้เป็นคํามการผู้ทรงควุฒิในคํามการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับมีการแต่งตั้งผู้ดำรงตาแหน่งทางการเมืองอีกสองท่านนะครับก็คือคุณกิตามีทองตําแหน่งรองเลขาธิการนายกรุนาตีฝ่ายการเมืองของท่านอนุทินชาญวิรุฬกูลแล้วก็แต่งตั้งานายลังสรรค์วันชัยธนวง์ตำแหน่งที่ปรึกษารองนายกรุณาตีของท่านอนุทินชาญวิรุฬกูลครับของผม ขอบทวนครับท่านรองศกครับต่อไปเชิญรองบดได้เลยครับเชิญเลยครับขอบคุณท่านโฆษกครับครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับวันนี้นะครับประชุมครมก็มีหลายเรื่องราวเช่นเคยครับของผมนะครับมี3เรื่องครับสั้นๆครับจะเป็นเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ eec นะครับขอเสนอครมให้พิจารณายกเลิกมติครมนะครับ วันที่30ตุลาหกนนะครับเรื่องการขออนุมัติโครงการศูนย์ซ่อมบำรุงท่าอากาศยานอุตเภเป่านะครับทางนี้นะครับมีผลให้ตั้งแต่วันที่ครมอมมีมติยกเลิกนะครับเนื้อหาสาระสําคัญคือคอรมอมมีมติเมื่อวันที่30ตุลาหกนนะครับให้อนุมัติในหลักการโครงสร้างโครงการศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานอุตเภเปาตามที่กพอ,อมีการขอหรือ EEC นั่นเองนะครับซึ่งทางภาครัฐได้มอบหมายทางกองทัพเรือนะครับดำเนินการก่อสร้างอาคารศูนย์ซ่อมบำรุงท่า,าอันใหม นะครับเร่ให้บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนร่วมลงทุนกับภาคเอกชนเพื่อออกแบบจัดหาที่ตั้งและอุปกรณ์ต่างๆนะครับเนื่องด้วยต่อมานะครับการบินไทยนะครับได้พ้นสภาพจากการเป็นรับวิสาหกิจนะครับตามที่ทราบกันนะครับตามหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องและเป็นผลให้การบินไทยไม่สามารถอยู่ในฐานะหน่วยงานเจ้าของโครงการครั้งนี้ได้นะครับตามประกาศของ PPP EEC Track ได้ จึงไม่สามารถดําเนินการให้เป็นไปตามมาติพรอมเนื่องวันที่30ตุลาคม2561ได้ดังนั้นสกอพอจําเป็นต้องปรับเปลี่ยนแนวทางการดําเนินการนะครับจากการที่ให้การบินไทยร่วมลงทุนกับภาคเอกชนเพื่อออกแบบจดัดหาติดตั้งอุปกรณ์และเครื่องมืออาคารต่างๆจะเปลี่ยนมาเป็นให้ภาคเอกชนเช่าที่ดินเพื่อประกอบกิจการศูนย์ส่สมบำรุงทางากาการแห่งนี้แทนนะครับและวันนี้ก็ปรมอมก็มีมติเห็นชอบตามที่ eec ได้เสนอครับผมนี่คือเรื่องที่1ครับ เรื่องที่2นะครับก็เป็นเรื่องของกระทรวงคมนาคมนะครับวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องสําคัญนะครับที่กระทรวงคมนาคมนะครับได้เสนอต่อครอรมอนะครับก็ให้มีการรวมโครงการระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงช่วงตลิ่งชันสารยาและก็เพิ่มสถานีเพิ่มเติมอีก3าสถานีก็คือสถานีพระราม6สถานีบางกวยกฟผและและสถานีบางฉิมพีนะครับและโครงการระบบรถไฟฟ้าชานเมือง ขอโทษนะครับรถไฟชานเมืองไม่ใช่รถไฟฟ้ารถไฟชานเมืองสายสีแดงอ่อนช่วงตลิ่งชันสิริราชเข้าด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการดําเนินการจัดซื้อจ,จัดจ้างให้เป็นสัญญาเดียวและเป็นการเปลี่ยนชื่อโครงการทั้งสิ้นให้เป็นชื่อใหม่อยู่ในชื่อโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงอ่อนช่วงสิริราชตลิ่งชันสารยาและเพิ่มสถานีเพิ่มเติม3ส,สถานี เนื้อหาสาระที่สําคัญนะครับเดิมครมอเคยมีมติมวลที่26กุมภาพันธ์62ครับอนุมัติหลักการให้รอปรทอดําเนินโครงการดังกล่าวนะครับในกอบงเงิน12,200บล้านบาทเศษนะครับในระยะเวลา5ปีแล้วก็มีมติมวลท,ที่5มีนาเช่นกันให้ดําเนินโครงการอีกช่วงหนึ่งคือช่วงตลิต่ิงชันสีราดในกอบงเงิน6,000ล้านบาทเศษนะครับซึ่งทั้งสองโครงการดังกล่าวนะเป็นโครงการส่วนต่อขยายจากโครงการเดิมนะครับ ที่มีการสร้างระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงระหว่างบางซื่อตัดิชันอยู่แล้วนะครับประเด็นที่สําคัญคือทั้งสองโครงการนี้ครับมีพื้นที่บางส่วนนะครับในโครงการมีส่วนทับซ้อนกันจึงจําเป็นต้องมีการปรับปรุงควบคุมการเดินรถของทั้งสองโครงการให้สอดคล้องกันดังนั้นเพื่อลดความซับซ้อนของงานนะครับเพื่อเชื่อมต่อกับระบบเดิมและเพื่อให้ทั้งสองโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดใช้บริการได้พร้อมกันรปทอรจึงเห็นสมควรให้ทั้งสองโครงการเข้าร่วมกัน เพื่อดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นสัญญาเดียวโดยการรวมโครงการดังกล่าวนะครับจะส่งผลดีในกรอบวงเงินอย่างไรครับก็คือทั้ง2โครงการจะทําให้เงินโดยรวมลดลงนะครับจากเดิมทั้งสิ้น16,847ล้านบาทเศษจะเหลือแค่15,176ล้านบาทเศษนะครับลดลงมากถึง1,671ล้านบาทนะครับก็นี้ก็เป็นผลประโยชน์ที่สิ่งที่เราได้จากการรวบรวมโครงการนี้ และลอฟอทอยังเสนอต่อนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยแผนการดําเนินโครงการปัจจุบันได้ขณะปัจจุบันเนี่ยสามารถดําเนินการก่อสร้างได้ภายในเดือนมกรา69นี้แล้วจะพร้อมเสร็จในเดือนธันวา2571นี้และเปิดใช้บริการได้ในเดือนมกรา2572ครับผมนี่คือเรื่องที่สองครับและเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับของผมเองก็จะเป็นเรื่องของรถอีวีการขอเช่ารถอีวีของพอสองมากนนะครับวันนี้กระทรวงคมนาคมเช่นเคยนะครับ ขออนุญาตนำเสนอคอเ,เรมอมีมติให้ขอสมกรนะครับดําเนินการจัดซื้อรถยนต์โดยสารเดิมนะครับต่รถซื้อโดยสารเชื้อเพลิงก๊าซ NGV จีวำนวน3,183คันเพื่อนํามาทดแทนรถเดิมที่ใช้น้ำมันดีเซลวงเงินรวมรวม13,162ล้านบาทเศษน,นะครับต่อมาขอสมกรได้มีการทบทวนและก็มีการจัดหาแผนพื้นฟูของขอสมกรโดยการศึกษาพบว่า รถโดยสารเดิมของขสมกส่วนใหญ่เป็นรถเชื้อเพลิงใช้พลังงานแล้วก็มีอายุงานใช้งานมากกว่า20-30ปีและมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงสูงจึงมีการเปลี่ยนแปลงและนําเสนอเป็นการใช้รถโดยสารเปลี่อากาศพลังงานสะอาดหรือที่เรียกกันว่ารถ E ีนะครับจะเป็นแนวทางที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงและก็การซ่อมบำรุงและปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรวมทั้งสร้างมลภาวะให้กับสังคมและก็มหากรุงเทพมหานครได้อย่างดีด้วยครับ และครั้งนี้นะครับคอสมกอจึงขอทบทวนมติครมในวันนี้นะครับเสนอให้จัด,จดเช่ารถโดยสารมาจําทางปรับอากาศพลังงานศะอาด ev ร์ EV 1ี2 0คันในระยะเวลา5-7ปีขอโวยครับ7ปีโดยใช้วงเงินทั้งสิ้น15,355ล้านบาทเศษนะครับโดยรถจํานวนดังกล่าวทั้งหมดนะครับจะนํามาเปลี่ยนทดแทนที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับโด,โดยรายละเอียดของโครงการนะครับประมาณการรายได้ทั้งหมด ของโครงการตลอด7ปีนี้จะสูงถึง52,000ล้านบาทเศษนะครับและประมาณการรายจ่ายอยู่ที่ประมาณ3 2 0 0 0ล้านบาทเศษซึ่งบวกลบคูณหารดูดแล้วนะครับโครงการจะมีกําไรสุดที่ตลอดโครงการสูงถึง19ล้าน19หมื่นล้านบาทเศษนะครับผมส่วนแผนการรับรถโดยสารนะครับจะแบ่งออกเป็น3ระยะดังนี้นะครับระยะที่1 500คันแรกนะครับจะเริ่มรับช่วงกรกฎาคม68นี้นะครับ แล้วก็ระยะที่2เช่นกัน500คันนะครับสิงหา68แนะครับและสุดท้ายระยะที่3อีก520คันจะเป็นกันยา68นี้ครับทั้งสามเรื่องครับท่านสื่อมวลชนครับพรุ่งนี้วันพุธนะครับที่18มิถุนายนจะมีการประชุมคณะกรรมาการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่3นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในการพิจารณาซึ่งจะเป็นวาระที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณ 1 5 7 0 0 0ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการชุดนี้จากนั้นก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะ,ะรัฐมนตรีต่อไปในโอกาสหน้านะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นการสรุปก่อนครับว่าผลการประชุมจะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับั้าหบทนี้คือการถแถลงข่าวของการประชุมคณะ,ะรัฐมนตรีครั้งที่23ประจำปีนี้ครับขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนและขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมในทุกแพลตฟอร์มนะครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ